มึงอ่านอะไรวะ
ทรัพยากรธรณีเพื่อน
ไอ้ทรัพยากรธรณีมันคืออะไร
อ๋อ มันคือพลังงานของธรณีใต้พื้นดิน มนุษย์ใช้ประโยชน์ จากแหล่งแร่ธาตุเหล่านี้โดยดัดแปลงเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องอุปกรณ์ ใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนและพลังงาน จึงจำเป็นต้องพิจารณาให้รอบคอบถึงผลดีและผลเสียตลอดจน หาวิธีการทำเหมืองแร่ที่มีประสิทธิภาพกระทบกระเทือนต่อทรัพยากรทรัพยากรอื่นๆน้อยที่สุด โอเคไหม อ่านทรัพยากรธรณี
แล้วทรัพยากรธรณีพลังงานมีอะไรบ้างอ่ะ
เขารู้เขารู้
อะไรอ่ะ
ทรัพยากรพลังงานมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง พลังงานประเภทใช้หมดไปแล้ว เป็นพลังงานสิ้นเปลืองไม่สามารถ ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ เป็นพลังงานที่เกิดจากซากสัตว์ถูกทับถม ไว้นับล้านล้านปี ประเภทที่สอง พลังงานประเภท เกิดทดแทน
เราอนุรักษ์พลังงานแบบไฟฟ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่ใช้ไม่ใช้ไฟฟ้าแบบ คนอยู่บ้านอย่างนี้เปิดไฟไว้อะมันก็ปิดไฟก็เป็นการ อนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า แล้วก็เครื่องปรับอากาศอย่างนี้ เราก็ปิดเครื่องปรับอากาศถ้าตอนยังไม่ได้ใช้เพราะว่ามันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแล้วก็การใช้น้ำอย่างนี้ไปเข้าห้องน้ำถ้า เปิดเป็นหยดน้ำไว้ไม่ควรเปิดน้ำแรงเพราะว่าหมอหมอมิเตอร์มันจะขึ้นเร็วประมาณนี้อะ
เฮ้ยขอไปธุระก่อนนะ
เออ ไปดิบ๊ายบายเฮ้ยยืมอ่านหน่อยดิ
เฮ้ยไปด้วยจะไปซ้อมกีฬา
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย อืมเราพูดเรื่องของเราต่อ แล้วรู้ไหมพลังงานทดแทนหมายถึงอะไร
แล้วหมายถึงอะไร
มันก็หมายถึงพลังงานที่ใช้ทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถแบ่งได้สองประเภท ก็คือพลังงานที่ใช้แล้วก็หมดไปแล้วก็คือ เขาจะเรียกว่าพลังงานสิ้นเปลือง ได้แก่พวกถ่านหินแก๊สธรรมชาติ นิวเคลียร์ หินน้ำมัน และทรายน้ำมันเป็นต้น แล้วก็พลังงานทดแทนที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้อีกก็คือ พวกพลังงานแสงอาทิตย์ ลม ชีวภาพ น้ำ แก๊สไฮโดรเจน เป็นต้น แล้วก็จากการศึกษาพัฒนาพลังงานทดแทน เป็นการศึกษาค้นคว้าทดสอบ พัฒนาและสาธิตตลอดจน ส่งเสริมและเผยแพร่พลังงานทดแทน ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นแหล่งพลังงานที่อยู่ในท้องถิ่นเช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ มวลชีวภาพ อย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจละ
รูปแบบของพลังงานทดแทนปัจจุบันก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานขยะ พลังงานถ่านหินสะอาด พลังงานเคมีจากไฮโดรเจน พลังงานชีวมวล พลังงานชีวภาพ พลังงานไบโอดีเซล พลังงานเอทานอล พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานความร้อนใต้พิภพ และแก๊สโซฮอล์และก็แก๊ส เอ็น วี จี อ่ะ
ก็ส่วนทรัพยากรโลหะ แร่โลหะหมายถึงแร่ที่ประกอบด้วยด้วยส่วนใหญ่ เป็นโลหะ เช่น แร่เหล็ก แร่เงิน แร่ทองคำ แร่ทองแดง เป็นต้น ตัวอย่างก็ อืม แร่เหล็กนะ เป็นแร่ที่เป็นแร่โลหะที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุด เพราะเป็นแร่ที่มีความแข็งแกร่งมาก สอง แร่เงิน มักพบในสายแร่ ที่มักปนอยู่ในแร่ทอง มีลักษณะเป็นเส้นฝอยทำประดับเครื่องเงิน สาม แร่กาลิน่า เป็นแร่ตะกั่วปนกับกำมะถัน ผิวมีสีน้ำเงินเผาได้กลิ่นกำมะถัน เมื่อสลายในกรดดินเป็นสิว จะได้ก๊าซไข่เน่า ใช้ใช้ใช้ถลุงเอาตะกั่ว
เออแล้วพินเธออ่านอะไรตั้งนานอ่ะฉันเห็นเธออ่านตั้งนานเลยนะ
อ่านต่อกับไอ้แตงอ่ะทรัพยากรอโลหะ
อืมแล้วมันมียังไงอ่ะ
อ๋อแร่อโลหะแร่ที่มีลักษณะเปราะแตกหรือหักง่ายโปร่งแสงยอมให้แสงหรือรังสีผ่านได้ไม่ไม่เป็นตัวนำความร้อนหรือไฟฟ้าเมื่อเคาะมันจะไม่มีเสียงกังวานเหมือนแร่โลหะ
อ๋อ
มันก็จะมีพวกหินทรายส่วนมากก็จะมีทรายเป็นองค์ประกอบมันก็นำมาใช้ทำถนนเนี่ยพวกสิ่งก่อสร้างทั่วไปนี่แหละแล้วก็มีซิลิก้าพวกแร่เฟลด์สปาร์ที่มีธาตุเป็นส่วนใหญ่คืออลูมิเนียมเอามาทำกับกระเบื้องอะกระเบื้องเคลือบห้องน้ำพวกไอเนี่ย
อืม
ต้องงานอะไร
ทรัพยากรธรณี สาม
ทรัพยากร
เฮ้ย
เออถ่ายเบื้องหลังหน่อยเบื้องหลังเราไม่ ถ่ายถ่ายเบื้องหลังหน่อย ยากมากค่ะครู
เป่าเลยเอเป่าเลย ไม่ทำแบบที่มึงทำแบบ
โซเชียลแคม
ที่มึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้กูรู้ก็ทำอย่างนี้ดีกว่าเว้ย
เฮ้ย ไม่เราต้องบอกว่า
แบบถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วย
มันผิดพลาดเยอะมากค่ะจนไม่รู้ว่าอะไรมันคือสิ่งผิดพลาด หนูไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งผิดพลาดเพราะผิดพลาดเยอะมาก ถ่ายอย่าง หามถ่ายได้เขาบอกมัน พอแล้วบ๊ายบาย เออ ตัดแม่เหรอ